รอยสักเสือเผ่นนี่ จะช่วยปกป้องคุ้มครองเอง ให้อยู่รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบ แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเองคิดชั่วทำชั่วรอยสักเสือเผ่นนี่ก็จะไม่ปกป้องคุ้มครองเองอีกต่อไป
มาเลยไอ้สัตว์เฮ้ย
ตอนข้าออกไปบิณฑบาตเจอโยมคนนี้มานอนเจ็บอยู่แถวกุฏิ
แล้วน้ำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆเหรอครับ
ขุนพันสอง
ที่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมครับ
นั่นมันหุ่นพยนต์
ที่ถอดหัวกระไส้ลอยไปลอยมา
เฮ้ยนั่นมันแสงกระสือสอง
ฝาแฝดชัดๆ
แล้วมึงเป็นใคร
ผมเป็นครูสอนเด็กประถมนะครับครูถ้วยครูถ้วยครูถ้วย
กูต้องรู้ให้ได้ว่าใครที่มาทำเพื่อนของกูจนเป็นแบบนี้
ตกลงมึงจะช่วยพวกกูปะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวครับเรื่องก๊อปปี้ผมถนัดครับพอดีว่าผมกำลังจะละลายพฤติกรรมตัวเองให้เป็นแบบนักเลงอะไรแบบนี้ช่วยดูให้ทีนะครับได้ครับ อย่าเข้ามาด้วยเข้ามาเดี๋ยวคนนี้ตายกูช่วยฮะมองหน้าเหรอคั่วเขานี่ไง
ดูนั่นดิโคตรเหมือนไอชีต้าเลยว่ะ
มึงไปหาตีนให้กูสักห้าหกตีนได้ไหมถ้ามึงทำได้นะกูเอามึงเข้าแก๊ง
เฮ้ยอยากเหงือกสั่นว่าประชาชน
ส่งยังแบดแซดยัง
ไม่เคยเหรอเด็กช่วยกูด้วย
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้อง
ผมจะโทรแจ้งตำรวจ คนนี้เลยคุณตำรวจ
ผมก็จะให้มาดูงานผมคุณเล่นใหญ่ไปไหมครับพี่ มองมานี่คุณชูโวยไอ้สันในเดี๋ยวดูวันนี้ใครอยากดูมวยคุณได้เห็นแน่
อุ้ย
ก็โดนเรามาม่าลาดหัว
หลวงพี่ทำไงต่อไปครับ
สึกแล้วอย่ามาเรียกฉันหลวงพี่แล้วก็ถีบตกไปโน่นละ
สักเสือเพ่นใครเห็นก็ว่าดีร้อยคนตีใครเห็นก็ว่าตายเรื่องต่อยตีจะหนีบ้างไม่เป็นไรแต่เรื่องหัวใจ พี่ไม่หนี
เสือหรือปอบอะเสือ
พี่เป้ง
งั้นเจอกันอัลบั้มหน้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนละเรื่อง
ไอ้แหลมเซินเจิ้น หกเมษาฮาเต็มคาราเบลในโรงภาพยนตร์